ถือว่าบุญวาสนาดีเนาะบุญวาสนาดีอืม บุญวาสนาดีทั้งพี่ทั้งน้องนั่นแหละมาร่วมทำบุญได้ฟังหมอลำมวลมวลอ่า นี่คือ นางเอกสาวตลอดกาล สไบทองงามจิตนะครับ อ่าเพิ่นมาตาบุญเนี่ยศรีสะเกษบุญเนี่ยอืมมาร่วมถวายเสียงล่ำถวายเสียงอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเสียงมวลมวลจากนางเอกสาวสไบทองงามจิตสาวคำนางโหดสามเป่ามวลมวลครับพี่น้อง
ขอกราบสวัสดีพี่น้องเด้อชาวพี่น้องอำเภอสมเด็จ คันบ่บุญหลายสายยาวก็สิบ่เห็นกันนี่ลีนั่นล่ะ เดี๋ยวว่าเป็นบุญเนาะ ที่ได้มาลำถวายเสียงนำเพิ่นมื้อนี้ก็เป็นบุญหลายสายยาวก็ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้องที่ ร่วมทำบุญ ในมื้อนี้เนาะค่ะขอให้พี่น้องมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน โรคภัยไข้เจ็บอย่าสุมีเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากถือลอตเตอรี่ก็ซื้อเอาใบมันออกนี่ล่ะ อย่าสิเอาเรื่องวันละโตนะ <laughs> ส่วนมากมันถืองวดละโตนี่ล่ะเนาะเพิ่นบ่จ่าย ค่ะก็ฝากไว้กับพี่กับน้องเด้อมื้อนี้จักสิเสียงดีบ่ดีซ้ำใดดอก อันจักสิลำถึงแค้นบ่ถึงแค้นก็บ่รู้จ้ะ บ่ทันได้รับใส่กันอยู่ เอาว่าเบิ่งจักหน่อยก่อนดอก โอ้ยละน้อ
สวดสวดจักบาทนะคร
ละเสียงัเอ้
บ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ย ละเสียงเอ้ยเสียงดังก้อง สบายท้องมา ส่ง ออกอากาศอยู่ปงปง ขอแฟนขอ ให้ใส่เชียร์ ขอแฟนขอ ให้ใส่เชียร์
อันนี้เซี่ยวกันได้นี่ เพื่อน เพื่อนท่านสอทอก็เพื่อนเรานะเพื่อน
น้อง โอ้ โอ้ยละนา ละนา เอาไม้กายยิ้มสวยๆเนี่ยคือสิข้าอาปากจะลอย
เพื่อนเพื่อนกันนะ อ่า
ขออนุญาตอ่านคำหลายๆนะครับ ขออนุสักพักนิดหนึ่ง
ซ้ำนี่ก็เอาหมดเดี๋ยวนี้
จังสี่ล่ะคนบ่เคยพอกัน <laughs> ขอบคุณหลายๆยาย ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกนะครับ อืมเวลาเพิ่นบ่หลายเพิ่นสิไปงานต่ออยู่ที่สารคามนะครับโอกาสหน้านะครับ
เอารวมบุญเนาะกันเนาะ ได้บุญน้ำกันค่ะสาธุค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เอาได้อีกใหม่หนึ่ง
อามาเด้อผู้ที่บ่ท่านต่อยอดรวมทำบุญห้อยมันคือหอมดีแท้บ่ล่ะ
ถือว่าได้บุญ
กายังละเจ <laughs> อามาต่อน้องสาวหลา
และพี่น้องไทยเอาใจรวมสามัคคีเด้อทาน อย่าได้มีภัยผ่านความสินทานให้มันเพิ่ม เสริม สอนว่าแต่งบุญ อย่าก่อก่อได้บุญอย่ากวนคุณดอกคือตบ อย่าทำลายสังคม สิสุมเลิงคือ น้ำเบอ อย่าตามแฟชั่น จนลืมของโบราณนั้นไปยองสุมเบือน อย่านินทาว่าเพื่อนสุม เสีย ว่าโมเดียว อย่าไปเที่ยวต้องรวมกับคนพาลมันผิดปอง ข้าวไปผิดกองผิดทำนองอีกด้วยทั้งผิดเยืองว่าอย่างเดิม สุขไปเรียนจะเฝ้าเริ่มเพิ่มความรักให้นักอกอย่าลงเที่ยวทางหก สองบ่เห็น วิธี แก้ หัวจักแปดความหมายใด ทั้งหัวน้ำบ่ไปมันได้คุณ ค่า ยาวไป หน้ายาวตาเดียวจอง มองบังว่าน้องอาว อย่าไปหลงน้ำไปให้โลไปทั่ว ขันคนไหนเมามัวจนตนถอยบ่ได้ สิว่า สินว่าสิ่งของ แมวเป็นไม้ โน ตั้งปอนพี่น้องต่างโนใจกัน บ่มีวันสำราญจิ ที่ไปให้คน เยอะ สุขไปเคยเกินเท่า ยกย่อคุณตายายเฮาไว้เหลือเก่าทุกเศร้าคำ สมลูกหลานอย่าเกินคำผู้ยาสอนบอกแล้ว อย่าเถียงทาน แม่ละบอกควรเลย จะเถียงทาน แม่ละบอกควรเลย น้อง โอ้ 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 นา
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับผม อ่ะ บาทนี้นะครับ อ่าคุณแม่พิสมัย